คุ้มค่ามากเลยครับ
คุ้มครองชีวิตแล้วยังเป็นเงินสะสมด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วครับ คุณยังจะได้รับเงินออม 4 เท่าของเงินออมประกันภัยทันที เมื่อครบกำหนดสัญญา
แล้วเรื่องเงินชดเชยเวลาเจ็บป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาลนานๆล่ะครับ
อุ่นใจได้เลยครับ คุณจะมีเงินชดเชยรายได้ 500 บาทต่อวัน ต่อเนื่องสูงสุด 500 วัน เมื่อต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป
ต้องตรวจสุขภาพให้ยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยครับ ไทยประกันชีวิตยินดีให้คุณทำประกันโดยไม่ต้องตรวจสุขภาพ สนใจโทรเลยที่ 02 269 9898 ย้ำ 02 269 9898 พิเศษสำหรับ 20 สายแรกที่โทรหาเราตอนนี้ รับทันทีกระเป๋าคุณน้ำใจจากไทยประกันชีวิต โทรเลยที่ 02 269 9898 ทุนทวีกรมธรรม์ดีๆจากไทยประกันชีวิต
สนับสนุนโดยโอวัลตินสมาร์ทสูตรผสมน้ำมันปลา ดื่มทุกวันฉลาดสดใสแข็งแรง
กลับมาคุยกันต่อนะคะ เราคุยถึงความสามารถอันหลากหลายค่ะของแขกรับเชิญของเรานะคะ ก่อนที่จะกลับมาคุยกันต่อขออนุญาตย้ำคำถามนะคะ กันอีกหนึ่งครั้งถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวใดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดโปรดของครอบครัวคุณผู้ชมนะคะ แชร์ความคิดเห็นกันได้ 2 ช่องทางค่ะ SMS นะคะ 4123302 เบอร์โทร 028318493 วันนี้ผู้โชคดี 2 ท่านด้วยกันค่ะ จะได้รับเป้สวยๆ จากโอวัลตินสมาร์ทท่านละ 1 ใบด้วยกัน ใครชอบเที่ยวที่ไหนแชร์กันได้นะคะ ส่วนแหมความสามารถพิเศษของน้องชาเนี่ยตะกี้บอกไปแล้วว่าเรื่องของเปียโนแล้วโชว์ไปแล้วด้วยนะคะคุณแม่บอกว่าสำคัญคือให้เขาชอบก่อน
ใช่ค่ะ
เขาชอบแล้วเดี๋ยวเขาจะไปได้ดีเอง
ใช่ค่ะ
อยู่ที่บ้านนี่ซ้อมถี่บ่อยแค่ไหนฮะ
ก็
แล้วกำหนดตารางให้เขาเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะจริงๆ
<laughs> แล้วยังไงนะแล้วทำไมถึงเก่งเงี้ย
จริงๆแม่ เพราะว่าคุณแม่จะไม่ได้กำหนดแต่น้องเขาจะรู้เองว่าทุกเย็นน้องเขาจะซ้อมอะค่ะ ก็คือพอตกถึงบ้านปุ๊บ
อืม
พออาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จน้องเขาจะเปิดซ้อม
ของเขาเองเหรอมีระเบียบด้วยตัวเองอย่างนี้เลยเหรอ
ของเขาเองค่ะ ใช่ค่ะทุกวันบางทีตอนเช้าก็ตื่นก่อนหรือไม่ได้มีเวลาว่างเขาก็จะซ้อมของเขาเองอะค่ะเพราะวัยนี้คุณแม่ยังไม่ได้
อืม ไม่ซีเรียส
บังคับเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาอะค่ะ
น่าจะเป็นเพราะอะไรที่เขาเป็นเด็กขยันหรือมีวินัยขนาดนี้ฮะ
ทำไมเนาะพี่ธาน
<laughs> ไม่รู้
<laughs> เพราะว่า
เขามีไอดอลของเขา
ใช่ค่ะเพราะว่า
ไอดอลคือใคร เปียโนใช่ไหมไอดอลคือใคร
นักเปียโน
นักเปียโน
คือพาไปดู คอนเสิร์ตอะไรพวกนี้
ค่ะ
คุณพ่อจะพาไปดูคอนเสิร์ตอะค่ะ
ครับเพื่อที่จะบิว
โอ้เหมือนหลายๆคนเนอะอยากจะเป็นอะไรสักอย่างเราจะต้องมีไอดอลเป็นเป้าหมายของเรา
ใช่ค่ะ
และเราต้องไปให้ถึงไอดอลของเราและสิ่งนั้นจะเป็นแรงผลักดันแต่เขาต้องชอบจริงด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าทางไหนสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ชอบเขาจะไม่คิดว่ามันเป็นงานเขาจะเป็นการเล่นเล่นเรื่อยๆฝีมือก็ดีขึ้นอ่ะถึงอย่างแล้วเรื่องของดนตรีเห็นบอกว่าภาษา ได้5ภาษา อะไรอย่างไงบ้างคะ
ก็ภาษาถ้าที่บ้านเนี่ยก็ตกลงกับคุณพ่อไว้ว่าคุณพ่อจะเป็นคนพูดภาษาอังกฤษที่บ้านค่ะ
อ๋อคุณพ่อพูดภาษาอังกฤษด้วย
ครับ
ภาษาไทยด้วย
ค่ะ
ภาษาไทยเนี่ย
ภาษาไทยแบบหลักๆจะให้พูดอังกฤษกับ ลูกๆอะค่ะแล้วก็ส่วนคุณแม่ก็จะพูดภาษาไทยไปค่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็
<laughs>
ภาษาอังกฤษนิดนึง
เป็น
อ๋อภาษาอังกฤษนิดนึงอ๋อคุณพ่อภาษาอังกฤษเยอะๆใช่ไหมคุณแม่ภาษาอังกฤษนิดนึงอืม
เออ ค่ะ แล้วก็ที่โรงเรียนเขาก็สอนภาษาจีนนะคะ
โรงเรียนพูดภาษาสอนภาษาจีนด้วยโรงเรียนเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
你好吗
แน่แน่我很好 <laughs> ชื่ออะไรครับแนะนำตัวภาษาจีนได้ไหม ยิ้ม
เต้าเจียหาวใช่ไหม
大家好，我的名字叫ชาญ
นะ
อ๋อ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
สวัสดีครับ ผมชื่อชาญใช่ไหมครับ อื
<laughs>
มแกล้งแบบนี้น่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อชาญโอ้ใช้ได้เนอะอ่านไทยภาษาอังกฤษภาษาไทย
<laughs> ค่ะ
ภาษาจีน
ค่ะ
สเปน
สเปนด้วย
แล้วอีกอะไร
ไหนไหนแล้วสเปนพูดยังไงสเปนไม่ <laughs> พูดยังไงภาษาสเปนครับเอาสักคำหนึ่ง
หนูจะลองไหมหนูจะลองไหมวันนี้เตรียมโชว์มานิดนึงใช่ไหมคะ
อ๋ออ่ะงั้นภาษาสเปนแล้วมีอะไรอีกคะอีกอันหนึ่ง
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นแต่หลักๆจะได้สามภาษา
ใช่ค่ะ
อังกฤษไทย
คือไทยจีน
จีน
ค่ะ
อ่ะเห็นไหมลองโชว์พี่อันนิดนึงพี่อัน
ไม่ใช่อย่างนี้
อะอันนี้ก่อนอันที่หนึ่งก่อน
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะ โอ้
ปวดหัว
อ้าย
ปวดหัว
ว้าย
เด็ก5 ขวบบอกปวดหัว ทำงานหนักหรือมันตกลูก
นิดนึง นิดนึงนะคะ
อันนิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
นะคนเก่งครับ
นี
เก่งมาก
่เอาอันไหนลูก
อ่ะเอาวางวาง
อ่ะเดี๋ยวมามีจะจัดให้นะครับ
อันไหนโชว์สิ
อ่ะจัดให้
เก่งมาก
อ่ะโอเค
อ่า
in this order alright
อืม อ่ะโชว์เผื่อโชว์คุณผู้ชมดูด้วย
อ่ะเริ่มเลยครับ
ยืนขึ้นก็ได้ลูก
นั่นแหละ
ไม่เอาอยากนั่ง
เอาได้ครับ
อ่ะนั่งก็ได้นั่งก็ได้ อ่ะอันไหนครับ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่คือธงชาติไทยแต่สถานที่สำคัญคือวัดพระแก้ว
โอ้วัดพระแก้ว
เสีย
อันนี้อะไรเนี่ย
This is the flag of England. Big Ben is the landmark.
คุณเน่
ใครบอก
ใครบอก <laughs> พี่แอนบอกนี่
อ๋อ
เมื่อกี้ภาษาจีนอังกฤษใช่ไหมอ๋อมีบิ๊กเบนเป็นแลนด์มาร์กนะเป็นจุดเด่น อันนี้มาละ
อ่ะหันให้
ยกสูงๆนะยกสูงๆนี่อะไรอ่ะ
อ่า
这是中国的国旗，万里长城是中国的国宝。
โอ้โห มาเองเลยทีเดียว หยิบแล้วหัวเราะได้ด้วย อ่ะยกสูงๆชึบเอาสูงกันไปนิดนึง อ่ะประมาณนั้นแหละ
Esta es la bandera española. Toreo es el deporte famoso.
ล่ะพี่อาจารย์ อ่ะต่อต่อ
これは日本語好きです。富士山は日本語言うなな。
เดส โอ้เยี่ยมจริงๆเลยอ่ะจิ้มนี่เปลี่ยนภาษาใช่ไหม <laughs> จิ้มเปลี่ยนภาษา อุ้ยถ้าเป็นโดเรมอนจะต้องมีขนมปังเปลี่ยนภาษาอยู่ในท้องแน่ๆเลยกินเข้าไป อ๋อใช้ได้เลย โอ้ นึกหมดแรงแล้วใช่ไหม แสดงว่าภาษาถ้าที่บ้านเตรียมให้หลักๆจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษคุณพ่อจะรับหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักคุยกันตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่
ตั้งแต่เกิดเลยอะครับ
อ๋อ
<laughs> ก็คุย
แสดงเขาก็จะ คุ้นเคยแล้วพวกสื่อการเรียนการสอนล่ะ
ใช่ครับ ก็มีทั้งของผมก็จะพูดแล้วก็จะหาสื่อหรือ
อ่า
DVD ที่เป็น
ค่ะ
สอนเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เสริมไปให้เขาด้วย
คือทุกวันนี้ดูการ์ตูนภาษาอังกฤษด้วยเขาก็จะเข้าใจในภาษาอังกฤษเองเราไม่ต้องมานั่งแปลให้เขาเหรอ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
เขาดูเองโฟลไปเลย
ครับ
ไม่ค่ะ
ธรรมชาติของเด็กเข้าใจเองอ่ะแล้วภาษาจีนก็ต้องเป็นหน้าที่ของโรงเรียน
ใช่ค่ะ
ซึ่งเขาก็กลับมาพูดด้วย
ครับ
ใช่ค่ะแต่ก็จะคุยกับอาม่าได้อะค่ะเพราะอาม่าเป็นคนจีน้
โอ มีคนรอบตัวอยู่คอยให้กำลังใจเนาะแต่ว่าภาษาอะไรล่าล่านะ
ก็จะคุยกันรู้เรื่อง ค่ะ
<laughs> อะไรนะ
ญี่ปุ่นกับสเปน
ญี่ปุ่นสเปน
สเปนนะ สเปนกับญี่ปุ่นอ่ะมาได้ยังไง
ญี่ปุ่น
แล้ว
คะ
ครับญี่ปุ่นเนี่ยคือเพื่อนเพื่อนสนิทของเขาที่โรงเรียนเนี่ยครับเป็นชาวญี่ปุ่น
อ๋อ
เขาก็เลย
ช้างน้อยคริสโต
ชื่อ
ช้าง
เฟอร์
อะไรนะ
น้อย
ช้างน้อย
ชื่อช้างน้อย
ช้างน้อยเหรอ
เป็น
ใช่ครับ
เขามีชื่อญี่ปุ่นไหมคะ
คนญี่ปุ่นค่ะ
เป็นคนญี่ปุ่น
ช้างน้อย
ช้างน้อยเด็ด
ซึ่งตอนนี้กลับ
ช้างน้อยเป็นช้าง
นะครับคือเขากลับประเทศญี่ปุ่นไปแล้ว
อ๋อ อ๋อกลับไปแล้ว
ครับผมแล้วก็ คือเขาก็ไป
เขาคุยกัน
ประมาณว่าเขาก็อยากจะสื่อเพราะว่าเขารู้ว่าจะกลับไปญี่ปุ่นเขาก็อยากจะสื่อเขาพยายามเหมือนกับเรียนรู้ด้วยกัน พวก
แล้วเขาก็สอนเหรอคะ
ประมาณนี้ครับ ครับ
เด็กๆเขาเร็วนะคะ
โอ้แล้วเพื่อนเขาสอนนานแค่ไหนคะพูดได้อ๋อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่าฮะ
<laughs>
ก็โอเคมันก็มีบางส่วนที่เราก็
อ๋อเสริมเพิ่ม
มาเสริมให้ด้วย
ค่ะ
อ๋
ครับ
พอดีคุณแม่มีญาติที่เป็นพูดญี่ปุ่นได้ค่ะก็เลยวันรวมญาตินี่ก็จะมีญาติที่เป็น
อ ค่ะ
คนจีนแล้วก็ที่เป็นพูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วก็สเปนได้อย่างเงี้ยค่ะพอมีวันที่เป็นรวมญาติใหญ่ๆอย่างปีใหม่ตรุษจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
น้องพอน้องเขาเจอปุ๊บน้องเขาก็อยากจะคุยด้วยก็เลยได้ฝึกตรงนั้นด้วยค่ะ
อ๋อภาษาอังกฤษแล้วสเปรย์นะอีกนิดนึง
สเปนนี่จริงๆตอนแรกที่ค้นพบเนี่ยเป็นความบังเอิญเพราะอยู่ๆวันหนึ่งเขาก็พูดภาษาสเปนกับน้อง
เดี๋ยวก่อนไม่รู้
<laughs> บังเอิญมาก
พูดเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าเมื่อชาติที่แล้วน้องเกิดที่สเปนนะ
ไม่ใช่
พูดด้วยกันเองเลย
คุยด้วยกันเองอะค่ะคุณแม่ก็ตกใจพอดีเขาจำมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะค่ะเป็นการ์ตูนฮิตอันหนึ่งอะค่ะแล้วก็เอ้ยงงเอ้าหนูพูดได้ด้วยเหรอจริงๆการ์ตูนมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามีสอดแทรก
อ่าฮะ ภาษาอ๋อ
สเปนเป็นคำศัพท์อะค่ะเป็นพวกนับเลขพวกคำง่ายๆสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะพอดีน้องเขา พอดีน้องเขาได้แล้วเขาคุยกันอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็เลยถามโอ้แปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้ว่าตั้งแต่นั้นมาว่าน้องเขาพูดสเปนได้ไหนหนูลองนับ1
อ๋อ
ถึง 10อะไรได้ไหมพอได้
โอ้
พอดี
10, 9, 8, 7, 6,
พอเจอญาติปุ๊บ
5, 4, 3, 2,
อันนี้นั่นนับให้ฟังด้วย
1.
<laughs> พอเจอญาติปุ๊บก็ลองให้เขาคุยกันเขาก็คุยกันรู้เรื่องแล้วเขาก็ pick up ได้เร็วค่ะเด็กวัยนี้
โอ้ใช้ได้เลยนะ
Una, 2,
ภาษานี่ไปด้วยเร็วที่สำคัญคือเขาชอบก่อนด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมหลายคนพยายามบังคับลูกตัวเองให้ไปเรียนภาษาเขาอาจจะไม่ได้ชอบไม่ใช่ทักษะที่เขาชอบเท่าไหร่นักนะ เด็กก็อาจจะไปได้ไม่เร็วแต่เมื่อไหร่เราค้นพบว่าสิ่งไหนเขาชอบเขาจะไปได้ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะนอกจากเรื่องของดนตรีภาษาแล้วนะ
เป็นแล้วเป็นไหน
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์นี่บวกเป็นหลักล้านได้
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เล็กๆด้วย
ใช่ค่ะ
เอาล่ะพี่แอนมีเกมมาให้เล่น โอเคไหม โอเคไหม
โอเคครับบอกโอเคครับ
โอ้โห โอเคนะ เกมที่พี่แอนจะให้เล่นนะคะมีมากมายเลย <laughs> เกี่ยวข้องกับความสามารถพิเศษของเราเนี่ยแหละค่ะนั่งอยู่ตรงนี้เลยครับหนุ่มน้อยพี่แอนบอกว่าเราเนี่ยนะมีความสามารถเยอะแต่ที่เด่นๆมีตั้งหลายอย่างพี่แอนก็เลยไม่รู้จะเรียกอันไหนมาดี
พร้อมไหมครับพี่ชาน พร้อมไหมครับ
<laughs> เอาอันแรกก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวถ้าทางด้านของน้องชาญตอบคำถามถูกจะได้1คะแนนและเดี๋ยวท้ายรายการเราจะไปเปิดป้ายชิงทุนการศึกษาจากโอวัลตินสมาร์ทกันโอเค โอเค โอเคภาษาสเปนว่าไง <laughs> โอเคโอเค นะอ่ะ
โอแม่
โอเม <laughs> อ่ะฟังนะพี่แอนจะให้ฟังเพลงนะคะ เพลงที่พี่แอนจะเปิดต่อไปนี้มีชื่อเพลงว่าอะไร และใครคือผู้ประพันธ์
โอเค
โนโอเคอ่ะพี่แอนฟังแล้วหนาวแล้วเนาะโอเค <laughs> อ่ะถ้าทีมงานพร้อมแล้วขอเพลงค่ะ
พัก
เพลงชื่ออะไรครับ บัคถูกต้องแล้วครับเพลงชื่ออะไรเอ่ย
มินาเวต
เก่งมากไหนร้องโน้ตได้ไหมลูก
อ๋อ
เล
เลเซาลาซีโดเลเซาเซามิโดเรมีฟาเซาเซาเซา
อ๋อ เพลงเมื่อกี้ละค่ะเราได้ยินกันบ่อยๆแต่ว่าเชื่อว่าผู้ชมอาจจะไม่ค่อยรู้จักชื่อเพลงชื่อว่าอะไรนะเมื่อกี้เพลงบัคอ๋อบัคนี่คือผู้ประพันธ์และชื่อเพลงล่ะ
บัก มินาเวต
อืม
นะถูกต้องนะเก่งมากอาจจะชื่อเพลงเต็มๆก็คือ Minuet in G Major นะคะผู้ประพันธ์ค่ะชื่อเต็มๆเขาคือโยฮันเซบาสเตียนบัคนะคะประวัติคนนี้คือเขาเป็นคีตกวีนะคะและนักออร์แกนชาวเยอรมันบัคเป็นนักประพันธ์ดนตรีสมัยบาโรกนะคะแล้วก็สร้างดนตรีจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของยุคสมัยนั้นและรวมถึงเขายังเป็นคนที่มีอิทธิพลอย่างสูงนะคะแล้วก็ยืนยาวเลยต่อการพัฒนาดนตรีของตะวันตกจนเด็กตัวเล็กคนนี้บัค
เขาตายแล้ว
พูดชื่อบอกบัค
รักตายแล้ว
เขาตายแล้ว
อ๋อเขาตายแล้วเขาน่าจะตายแล้วเกิดใหม่หลายรอบ เขาอยู่นานแล้วเก่งมากฟังแค่นี้เขาก็แสดงเขาคุ้นเคยกับเพลงพวกนี้บ่อย
เขาคุ้นเคยค่ะบางทีเขาได้เพลงเนี่ยเขาสามารถร้องโน้ตออกมาได้เพราะว่า
ตาโต
อืม
เรียนที่เรียน4 ขวบเนี่ยเป็นอายุที่เหมาะสมสำหรับเด็กที่จะฟังโน้ตแล้วหูเขาจะ
มูซา เทอร์กี้มาสเมเกอร์เทอร์กี้มาส
พัฒนาการเร็วอะค่ะเขาจะสามารถฟังโน้ตกดโดรู้โดกดเรรู้เร
เก่งนะเออ
ใช่
โดเร
พอ
ต้องรีบฝึกอะค่ะถ้าเป็นทักษะนี้จะต้องรีบฝึกแต่เด็ก
มีฟาโซ โซลา
นี่แต่ทีนี้พี่เคียนบอกว่านอกจากเรื่องของดนตรี เก่งเลขด้วยใช่ไหมครับ บวกเลขได้เยอะเลยใช่ไหมครับเห็นกระดานตรงนั้นไหมครับ เลขเยอะมาก
โอ
โอ้เลขเป็นหลักล้านเลย
โห
น้องอยู่ชั้นไหนนะครับ อนุบาลสาม
อนุบาลอะไรครับ
พี่แอนจะให้ทำเลขที่เหนือเด็กอนุบาลสาม นั่นคือเลขหลักล้าน บวกไหวไหมครับข้อนี้ถ้าบวกได้ถูกต้องพี่แอนให้1คะแนน
ว้าว
โอเคไหม
เล่นเกมนะเล่นเกมนะ
อันไหนยิ้มยิ้ม
ชอบเล่นเกมนะครับ
โอเคไหม
อ่ะ
พร้อมแล้วเดินไปเลยชอล์กใช้ชอล์กต่อครับอยู่นู้นเนาะ
เดินตรงนี้นะ
สีชอล์ก
What color?
คุณพ่อช่วยจับกระดานนิดนึง
โอเค อย่าลืมทดสิครับ
เอ้ยพี่ชานลืมอยู่ลืมทดสิครับ
อย่าลืมทดสิครับพี่ชาย
พี่ชาน8 plus 6อะไรลูก 14
Remember 8 plus is 14.
เอาวันใส่ไหนครับ
Go for it. Yes. So 1 plus 4 is what? Ah, use the rubber.
ข อพี่แอนพี่แอนไม่เห็นนะรีบลบ
Yeah.
แล้ว
Use this.
อ่ะพี่แอนหลับตาไปปั๊บนึงค่ะพี่แอนมองไม่เห็นค่ะ อ่า
Yes, that's correct. Mm-hmm. 1 plus 4. That's better. Yep. 9 plus 7. Mm-hmm. Good. That's better. Nice. Mm-hmm. That's correct. Next one. Moving on. 9.